ท่านก็บอกว่าอะไรล่ะที่มันดับไปน่ะมหาภูตรูป โยมรู้จักไหมมหาภูตรูป
แดดก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับผม
เนี่ย
องค์เจดีย์สวยมากๆ
ก็ตอบ
ก็เดี๋ยวเราเดินขึ้นไป ข้างบนเลยนะครับผม ว่ามีอะไรบ้างครับในองค์พระปฐมเจดีย์ครับผม เดี๋ยวเราเดินไปกันเลยครับผม ครับ หนุ่มอีสานก็เดินขึ้นมาแล้วครับก็เข้าอุโมงค์นี้ไปนะครับผม ก็จะเจอองค์พระปฐมเจดีย์ครับผมอยู่ด้านในครับ นี่ครับผม อันนี้จะเป็นพระร่วงครับ ก็ใครจะอยากกราบไหว้บูชาก็สามารถกราบไหว้ได้ครับ นี่ครับ สวยครับผม เดี๋ยวเราขึ้นไปองค์ปฐมเจดีย์นะครับผมขึ้นไปเลยครับ นี่ครับผมในที่สุดเราก็ถึง ฐานองค์พระปฐมเจดีย์ครับผมเดี๋ยวเราเดินไปรอบๆเลยครับ สวยงามมากๆครับผม ไม่ร้อนครับวันนี้ไม่ร้อนครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ